ครับผม
พร้อมแล้ว
5 6 7 8สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อาณาจักรราชบุรีนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับพี่เอครับ
กับรายการ
กับรายการ
ตามไปดูไม่ใช่
ไม่ใช่
ครับผมสวัสดีครับ
วันนี้ครับก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมพี่เอครับผมเพราะว่า
ฟาร์มเห็ดน้องเวงพิงยินดีต้อนรับทุกคนครับ
ฟาร์มเห็ดน้องเวียงพิงนะฮะหลายๆท่านก็คงเห็นอยู่แล้วเฟซพี่เอครับลงไว้เยอะแยะมากมายวันนี้ได้มาเตะบอลนะครับกับ
ครับผม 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 ใช่ ครับ
เขาเรียกอะไรพี่ผู้ใหญ่นะ
ทีม VIP
ทีม VIP ก็มีท่าน
ราชบุรีก็เลยแวะเวียนมาหากัน
ผอ. มั่งครูมั่งอะไรเงี้ยครับของราชบุรี
ใช่นะครับ
อำเภอโพธารามนี่แหละ
ครับ
ก็เลยแวะพี่เอก็แวะมาหาครับผมเต้ยก็เลยแวะมาบ้านอยากมาดูโรงเห็ด
อ่า อ่า
เดี๋ยวจะพาไปดูโรงเห็ดว่า
ครับ
เห็ดบ้านพี่เอเนี่ยเป็นยังไงฮะใช่ฮะ
คนดูกี่ล้านแล้วคนดูกี่ล้านแล้ว
กี่ล้าน
อ๋อ 13ล้านโอเคไปเป็นครับ
13 ท่านครับมา ขอเชิญนี้เลยฮะนี่คือโรงเห็ดพี่เอฮะ
ครับผม
แหมไม่ใช่
เฮ้อลงเห็ดไม่มีเห็ดอะ อย่างเงี้ย
นะครับผม อันนี้โหไก่
ไก่
นี่เลี้ยงไก่พี่เอเลี้ยงไก่มีไก่ไข่ด้วย
เลี้ยงไก่ครับ ไก่ไล่ทุ่ง
ไก่ <laughs> ไม่ใช่นี่เป็ด
<laughs> ไม่ใช่หรอกตอนแรกมันอยู่ในเล้าแหละทีนี้หลุด มันก็มีหลุดออกมาบ้าง
เจรถอยู่ไหนจ๊ะ โอ้โหดูไก่นะครับผมตัวใหญ่มาก
รถอะไรอ่ะ นี่
ลองมันตีเอาเด้อ <laughs> ตะกล้อง
เป็นอันนี้มันเป็นไก่ไข่มันหลุดออกมาจริงมันอยู่ในเล้า
อ๋อฮะไก่ไข่นะครับตัวก็จะป้อมๆกลมๆนะครับน่ารักมาก
ก็เวลา ตุดศาสตร์จีนก็
อะไรนะ
เวลาตุดจีนศาสตร์จีนอะไรเงี้ยก็จะแบบว่าเราก็จะเลี้ยงเอาไว้นะครับ
อ๋อ ภาษาว่าพี่เรียก
ตุดศาสตร์ตุดจีนศาสตร์จีน
ตุดศาสตร์ เออเพิ่งเคยได้ยิน <laughs> มาฮะตอนนี้ เราจะรู้สึกว่าอากาศเริ่มจะมีแดดมาแล้ว
ครับผม
ร้อนกันแล้วคือคออาจจะดำนะครับผมไม่เป็นไร
ใช่ครับผม
วันนี้
สวัสดี
โอ้โห
ครับ เมื่อก่อน
เป็นไงฮะ เมื่อก่อนเป็นไงฮะ
นี้ตรงนี้มันเป็นคอกหมู
ครับผม
เลี้ยงหมูด้วย
อ๋อตรงนี้
แต่ว่าตอนนี้หมูขายหมดแล้วเพราะว่าเราไม่มีเวลาดูแล
ครับผม
นี่เราจะเริ่ม
ถึงแล้วหนึ่งโรงแรก
กันอันนี้ก็จะมีประมาณ
อันนี้ดู
10โรงได้นะ
สภาพก่อนนะครับผมเราจะมาดูว่าเป็นยังไงนะครับผมด้านบนนี้มุงด้วยสังกะสี
นี่อย่างนี้ไปตรงนี้ก่อน
นี่ สังกะสีนี่ผมแผ่นหนึ่งนี่หลายบาทเหมือนกันเนี่ย
คือจริงๆแล้วเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยสั่งโรงเห็ดที่ดีเนี่ยเขาต้องใช้เป็นจาก เห็นไหม
อ๋อครับเป็นจากนี้
มันจะมีจากนี้เห็นไหม
ครับผม
แต่ทีเนี้ยด้วยความที่ว่าจากเนี่ยความทนทานเนี่ยมันอยู่ได้ประมาณ
ครับ
5-6 ปีอย่างเก่งมันก็จะผุก่อนไปตามกาลเวลาเสร็จปั๊บ
5-6 ปีมันก็ ครับผม
ด้วยความที่ถ้าเราลื้อจากออกไปใช่ป่ะ
ครับ
จากเนี่ยตับหนึ่งประมาณ4 บาท 5 บาท
อืม
นี่ตับหนึ่งก็คือแค่นี้
ครับ
แล้วคิดดูว่าเนี่ย
ตับหนึ่งก็เส้นหนึ่ง
ทั้ งโรงเนี่ย
โอ้โห
ถ้าลื้อจากใส่ใหม่เนี่ย ก็
ก็หลายบาท
หลายหมื่นหลายหมื่น
หลายบาทอยู่แล้วกี่ไม่ใช่โรงเดียวหลายโรงด้วย
เราก็เลย ใช้วิธีการเอาเขาเรียก metal sheet
ครับผมเมทัลชีต
metal sheet เนี่ยมาทับ ทับทับทับแล้วแต่ว่า ถามว่ามันดีสู้จากได้ไหมมันจะร้อน
มันจะร้อนกว่า
มันจะร้อนกว่าก็คือ
มันจะร้อนกว่าจะอบขึ้น
ใช่ครับ มันก็คือเราก็ต้องดูแลมากขึ้นต้องรดน้ำมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเรามาดู
คือทำให้ ความร้อนทำให้น้ำในโรงเห็ดระเหยนะครับทำให้อากาศจะแห้งแล้วก็เห็ดก็จะไม่ออกนะครับ
ใช่ ใช่นี่ครับ จะมืดๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าในโรงเห็ดมันค่อนข้างชื้นนะครับ ผมนี่เป็นยามฮะยามเฝ้าโรงเห็ดนะครับผม
ครับผม
ชื่อพี่คุกกี้
อ่าเห็ด
นะครับ พี่คุกกี้จะเฝ้าโรงเห็ดนะฮะ
อ๋อนี่ครับนี่ฮะหลายๆคนเห็ดเริ่มออกนะครับตรงนี้
เห็นไหม คือเนี่ย
นี่
เราจะบอกว่าเห็ดเนี่ยเห็นไหมอันนี้จะเป็นเห็ด
นี่ใกล้ๆครับ
อันนี้เริ่มออกฮะ แต่เนี่ยเห็นอย่างนี้นะ
ครับ
พรุ่งนี้เช้าเนี่ย ดอกจะขนาดนี้เลย
โอ้อย่างนั้นใช่ไหมครับพี่แบบนู้นไหม
ใช่ใช่
พวงนู้นเลยอ่ะ
อะไรจะเป็นแบบนั้นจะไปเขา
โอ้เปียกไม่เป็นไร
จะเปียก เข้ามาทางนี้ก็ได้นี่อันนี้คือเพิ่งรดน้ำเสร็จ
เดี๋ยวพา อืม
คือน้ำเนี่ย เราจะต้องรด ถ้าเป็นหน้าร้อน
ครับ
เราต้องรดเช้า
อืม
หนึ่งรอบก็คือหลังจากเราเก็บเนี่ยประมาณสัก สมมุติว่า6 โมงเช้าใช่ไหม
ครับ
เราก็รดเลย เปิดสปริงเกอร์รดได้เลย
อืม ครับ
แล้วอีกรอบหนึ่งก็คือก่อนเที่ยง
ก่อนเที่ยง
แต่ถ้ารดบ่าย ถ้ารดตอนบ่ายปุ๊บเห็ดจะเปียก
อืมฮะ
ดูนะนี่นะครับ นี่คือเนี่ยมันจะมีความชื้นของมัน
อืม
สมมุติถ้าเรารดมากไปเนี่ยเห็ดมันจะเปียกแบบนี้
ครับ
แล้วเวลาเก็บเนี่ย มันจะใช้ไม่ได้
อ่ะอันนี้คือเปียกใช่ไหมพี่
เปียก ก็เพราะมันโดนน้ำไงมันก็เลยเปียก
อืม อ๋อเพราะเราต้องลดจากข้างบนหน่วยพี่
ถูกต้องครับ
เราลดทั้งหมด
พอ นี่มันจะมีสปริงเกอร์อยู่ตรงนี้
ลด อ๋อสปริงเกอร์แบบนี้นะครับผม
สปริงเกอร์อย่างนี้ อันนี้แต่อันนี้มันเก่าแล้ว
เป็นท่อความแรงดันสูงนะครับ
ใช่ครับ
ก็จะพ่นออกมาเป็นฟู่ใช่ไหมพี่
พ่นออกมาใช่ใช่ครับ
ฟู่ออกมาก็จะลดลงตรงนี้ลงตรงนี้ลงมาข้างล่างนี้นะครับ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ เนี่ย ถ้าเห็ดมันเปียกเนี่ย
อ่า
มันจะขายไม่ได้ราคา
มันจะชื้นมันจะเน่า
คล้ายๆข้าวคล้ายๆข้าวเปลือก
ข้าวเปียกขายไม่ได้ราคา
ขายเป็นราคานั่นแหละ <laughs>
นั่นละ <laughs> โอ้ยเนาะ ครับผม
ข้าวเปียกขายไปเห็ดเปียกขายในราคาเหมือนกัน
อืม เห็ด เหมือนกันใช่ไหมพี่
แต่อีกกรณีหนึ่ง
ครับ
ถ้าเราไม่รดน้ำ ปุ๊บเห็ดจะแห้ง
แห้งอีก
แห้งปั๊บ ขายไม่ได้อีก
ขายไม่ได้อีก
ครับเดี๋ยวจะเอาตัวอย่างให้ดูเห็ดแห้งเป็นแบบนี้นะ
เห็ดแห้ง
เดี๋ยวนะใบมันจะออกเป็นเหลืองๆแต่ชุดนี้รู้สึกว่าเห็ดมันจะค่อนข้างดีชุ่มชื้นนิดนึงนะครับเนี่ย
อืม ครับ อืม
คือต้องควบคุม
แต่เข้ามาในนี้เย็นนะครับเย็น
อุณหภูมิ แต่เช้าร้อน
อากาศ แต่เช้าจะร้อน
เช้าจะร้อน
อืมเพราะว่าเราไม่ได้รดน้ำถูกไหมพี่
เห็นไหมฮะ ใช่ครับนี่เห็นไหม
เริ่มรดตอนแรกกี่โมงนะครับ
หลังจากเก็บเสร็จทำเสร็จประมาณ6 โมงเช้า
6 โมงเช้า
เราจะลดก่อนหนึ่งรอบถ้าเป็นหน้าร้อนนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นหน้าหนาวเป็นหน้าฝนอะไรเงี้ยก็จะลดรอบเดียว
โมงเช้า อ่า
รอบเดียวคือก่อนเที่ยงตอนไหนก็ได้ก่อนเที่ยง
ก่อนเที่ยงโอเค
เพราะว่าถ้าเราลดหลังเที่ยงเนี่ยบ่ายปุ๊บเนี่ย มันจะแห้งไม่ทัน
อ่าครับผม
คือเขาเรียกอะไร บางทีมันอาจจะแบบว่า มันเปียกไปแล้วมันก็จะใช้ไม่ได้เวลาเราแพ็คอะไรเงี้ยครับ
มันเปียกมันชื้น อืมครับผมเพราะแพ็คเวลาแพ็คความชื้นจะออกมาทำให้เห็ดอาจจะ
ครับ ใช่
เน่าเสียเร็วใช่ไหมฮะ
ถูกต้องถูกต้องครับผมนี่เนี่ย
อ่า
นี่จะเป็นโรงเห็ดคร่าวๆนะครับ
อืม แบบนี้โอ้โห ในนี้มีกี่ลูกกี่ก้อนครับเห็ด
หนึ่งโรงเรือนเนี่ยหนึ่งโรงเรือนเนี่ยประมาณหมื่นกว่าก้อน
ครับ 10,000 กว่าก้อนก้อนละกี่บาทพี่
ก้อนนึงต่อวัน6 บาท
6 บาทนี่ 60,000เข้าไปแล้วนะครับ
ครับผมก็ประมาณ10กว่า
นี่เศรษฐีนะครับเนี่ยทำมาเล่นไปคุณดูหน้าเศรษฐีไว้นะฮะ ทองนี่เส้นเท่านี้
โอ้โห นี่ทั้งนั้น ไอทิศเอ้ย
<laughs> ครับผม
นี่ทั้งนั้น
นี่ครับ
ครับ
ช่องนี้เห็ดออกเยอะมาก
ใช่
ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ไม่แต่ว่านี่อันนี้คือน้อยนะ
น้อยใช่ไหมครับ
น้อยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าช่วงที่แบบว่า อันนี้คือเก็บทุกวัน
อืม
อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดต่อดอก
ครับ
เห็ดต่อดอกถ้าเป็นช่วงเห็ดใหม่เนี่ยมันจะออกแบบเต็มตรงเนี้ย
เต็มเลยใช่ไหม
พลึบเลย
อืม
คือช่องละตะกร้า
ครับ
แบบตะกร้าใหญ่อะ
มันจะออกทุกอันเลย
จะออกทุกอันเลย
ครับ
ครับ
โอ้โห ตรงนี้สว่างหน่อย
อันนี้เก็บไปรอบนึงละ
แบบนี้นะฮะนี่ น่ารักมากเลยอันเล็กๆเนี่ย
คือ กระจุ่มกระจิ๋มไง
ครับโอ้โหนี่มาดูดอกนี้ มาคือมาครับเมื่อกี้ดอกเล็กมาแล้วนี่ เทียบกับมือเทียบกับมือ
เออ
นี่
นะ
ใหญ่มากเลยนะฮะ ยังไงก็ทักทายทั้ง60กว่าท่านด้วยนะครับที่เข้ามาชมตอนนี้นะครับผมอ่ะ
สวัสดีนะครับ
มา ตอนนี้ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ
ครับ
แม่ซื้อ2 โลจ้าอ่ะแม่จัดมาแล้ว2 โล
<laughs> แวะมาราชบุรีเลยครับผม
นี่นะครับไม่เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเต้ยเอากลับไปเลยเดี๋ยวครับไปให้แม่นะครับผมอ่ะตอนนี้ใครอยากจะสั่งเห็ดเก็บได้ไหมพี่ตอนนี้
จริงป่ะ เก็บ
พอได้ไหม
ถ้าเก็บเอาไปกินเลยอะโอเค
ครับ
เพราะว่ามันเพิ่งรดน้ำเสร็จ
มันจะชื้น
มันจะชื้นนิดนึง
ไม่เป็นไรน่าจะกินเลยนะครับแม่ผมเนี่ย
กินเลยได้จัดไป
<laughs> นะครับตอนนี้เต้ยอยู่ราชบุรีในบ้านพี่เอเองนะครับผมก็เดี๋ยว
ครับผม ใช่
ใครอยากได้เห็ดนะครับสั่งกันมาได้เลยแต่ว่าต้องกินเลยเนาะเพราะจะมีความชื้นในเห็ดเยอะเก็บไว้นานไม่ได้
ครับ ครับผม ใช่เพราะว่าเราเพิ่งรดน้ำเสร็จไง
ใช่ครับ ขายโลเท่าไหร่พี่เอ
ฮะ
โลเท่าไหร่ครับ
ฟรี <laughs>
เฮ้ยไม่โอ้ยมันฟรีไม่ได้ของ
ถ้าใครมาเที่ยวราชบุรีทักมา เดี๋ยวมาเก็บเลยมากินฟรีครับผมเห็ด
ครับ ใครมาราชบุรีพี่เอบอกแล้วนะครับผมห้ามพลาด
มาหาพี่เอนี่ทักมา
มาเอาเลย
มาเอาเลยมาเอาเลยครับผม
ที่โรงเห็ดนี่แหละมี
ครับผม
10 กว่าโรง
ครับ
นี่ พี่เอดูแลอยู่ประมาณ3โรงนะครับ
ครับผม
โรงหนึ่งก็10,000 กว่าก้อนอย่างที่บอก
ครับ
6 6 2 6 38โอ้โห
ครับผม
เศรษฐี
โอ้โหนี่ทางนั้นเตยเอ้ยนะครับ
สุด <laughs> แต่ก็โอเคอยู่นะครับผม
ครับผม
สุดยอดมากนี่แหละเราก็พามาดูโรงเห็ด
เดี๋ยวจะพาไปดูต่อนี่
พามาดูต่อมี
คือเมื่อ
กี่ชนิดครับพี่
คือเห็ดอะมีชนิดเดียวคือที่ปลูกอยู่ทุกวันนี้ก็คือมีชนิดเดียวคือเห็ดนางฟ้า เมื่อกี้นี่คือเขาเรียกอะไรนะเป็นเห็ดเขาเรียกเห็ดใหม่
เมื่อกี้ เห็ดใหม่
นี่คุณภาพของเห็ดมันจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือพอเห็ดมันเริ่มเก่าใช่ไหม
นี่ครับ
เห็ดมันเริ่มเก่าปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็นก้อนมันจะเริ่มดำ นี่เต้ยลองสังเกตนะครับนี่
แบบนี้
เมื่อกี้นี่ขาวอะก้อนขาวเลยนะ
อ๋อ ใช่ครับก้อนขาวจั๊วเลยเมื่อกี้
อันนี้จะเริ่มออกสีน้ำตาล
ครับมันน้ำตาล น้ำหนักก็เบาขึ้นแล้ว
แล้วมันจะค่อยๆดำ
ดำแบบนี้
ใช่
เหมือนมี
เหมือนคือเชื้อมันหมด
อืม
เชื้อหมดปุ๊บพอก้อนดำเราทำยังไง ก้อนดำเนี่ยเราก็จะเก็บ
ครับ
ก้อนสีดำออก แล้วก็แกะถุงมันออก
ครับ
นะครับ แล้วเอาไปทำเห็ดฟาง
อ๋อทำเห็ดฟางได้อีก
เอาไปย่ำทำเห็ดฟาง
อ๋อมีประโยชน์ทุกก้อนนะครับ
ใช่ครับผม นี่อันนี้คือเขาเรียกเห็ดรุ่นสุดท้ายแล้ว
อ๋อ รุ่นสุดท้ายนะครับก็จะเป็น
อันนี้เป็นเห็ดรุ่นสุดท้ายก็จะเอาแบบว่า
นี่
ก้อนจะเริ่มดำๆแล้วก็ดอกจะเล็กนี่เห็นไหม
อ๋อดอกจะเล็กลง
ดอกจะเล็ก ดอกจะเล็กลงนี่ใหญ่สุดก็จะประมาณเนี้ย
นี่นะครับอันนี้ยังก้อนยังขาวอยู่
เนี่ยเห็นไหม ยังขาวอยู่ครับผมเนี่ยก็จะ
ยังขาวอยู่
มันก็จะเล็กลงตามขนาดนะครับ
ครับ เซตหนึ่งพี่ชุดหนึ่งเนี่ยครับอยู่ได้ประมาณ
3 เดือนถึง4 เดือน
3-4 เดือนนะครับ
ใช่3 ถึง 4 เดือน
3-4 เดือนนี้กำไรก็ได้เยอะไหมครับกำไร
มันไม่เยอะหรอก
แต่มันพออยู่ได้
มันก็พออยู่ได้คือจะบอกว่าเกษตรกรไทยอ่ะทุกวันนี้ที่ไม่รวย
ครับ
ไม่เหมือนเกษตรกรต่างประเทศ เกษตรกรต่างประเทศเนี่ยเขาตัดเรื่องวงจรคนกลางออก
ครับพ่อค้าคนกลาง
แต่ เกษตรกรไทยตัดตัวนั้นไม่ได้
ตัดไม่ได้ไม่ได้
คือถามว่าทุกวันนี้อยากตัดไหมก็อยากตัดเหมือนกันนะตัวเองแต่ว่าคือเราไม่มีเวลาขนาดนั้น
ครับ จะเหนื่อยเรา ใช่
นะก็ เราตัดปัญหาตรงที่ว่าเราต้องไปวิ่งหาตลาด กับ
อืม
เราต้องวิ่งเอาไปส่ง
ครับ
ก็คือตัดให้พ่อค้าคนกลาง
ครับผม
กำไรมันก็เลยนิดๆหน่อยๆ แต่มันลงทุนเยอะ
อืม ใช่ครับผม
แต่โชคดีตรงที่ว่าโรงเรือนตรงเนี้ยที่บ้านมีอยู่แล้ว
ครับ
เราก็มาลงทุนตรงนี้อ่ะ
อืม
ประมาณคอกหนึ่งก็ประมาณ60,000อะไรเงี้ยก็
อ๋อ
สบายไป
<laughs>
นะ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ
ประมาณนี้แหละนะครับโรงเก่า
ประมาณนี้ โรงเก่าโอเค
ครับผมไป
ไป
นี่นะครับ
ขอบคุณเต้ยวันนี้มาเยี่ยมเยียนกันถึงที่บ้าน
ครับผม
นะครับเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง
ก็ทักทายทุกท่านด้วยครับผม พี่เอหลายๆคนถามว่าส่วนไหนของราชบุรี
โพธาราม
อำเภอโพธารามนะครับคนสวยโพธาราม
อำเภอโพธาราม คนงามบ้านโปร่ง
นะครับผม
ครับผม
ครับ
เต้ยลองงี้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา
ได้ครับผม
คุยกันมาก่อน
โอเค <laughs> สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับทั้ง92ท่านด้วยที่กำลังเข้ามารับชมนะครับตอนนี้ โอ้สุดยอดมากสวัสดีครับคุณป้านี่ก็ คุณป้านะครับผม
นี่เข้ามาดูใกล้ๆนี่
เข้ามาดูใกล้ๆนี่คุณป้าบอก เดี๋ยวนะฮะเข้าไปดูใกล้ๆเมื่อกี้ไปลงนึงมาแล้วครับคุณป้าครับ
ฮะ
เมื่อกี้ไปลงเห็ดเยอะๆอันนี้ก็ชุดใหม่เหมือนกันใช่ไหมครับเนี่ย
นี่ไม่เอี่ยมเลยเนี่ย
โอ้นี่ใหม่เอี่ยมเลยนี่
ถ้าอันนี้ไม่เอี่ยมทอดดำเพิ่งจะพับปาก
คุณป้ามาลง แต่นี่เกิดเรียบร้อยแล้ว
นี่ยังพับปากนี่ขั้นตอนพับปาก
อ๋อนี่มีขั้นตอนพับปากด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
ปกติจะมาเป็นยังไงครับมาปิดอย่างนี้
มา เหมือนก้อน เหมือนหลังหมูนลงมาเอี่ยม
อ๋อครับ
มันยังเป็นก้อนมา
ครับ
อันนี้เก็บดอกแรกไปแล้ว
อ๋อเก็บดอกแรกไปแล้ว
ใช่นี่อันนี้เก็บดอกแรกไปแล้ว
โอ้นี่กำลังขึ้นใช่ไหมครับเนี่ย
นั่นกำลังขึ้นกำลัง
กำลังพุด
เต็มเลยอ่ะ
กำลังพุดกำลัง
ดูดิครับเห็นไหมครับเล็กๆนี่
ต้องเขาเรียกอะไรนะต้องคอยดูแลรักษาเอาใจใส่เขาพอสมควร
ต้องรักษา
ครับ
คือ เห็ดเนี่ยมันค่อนข้างจะละเอียดอ่อนตรงที่ว่า เวลารดน้ำอ่ะต้องรดให้พอดี
ครับ อืม
เวลาดูแลอย่างอ่ะดูเอาเรื่องเอาแค่ง่าย ๆ ว่า เวลาเรารดน้ำเนี่ย เห็ดในแต่ละช่วงเนี่ย
ครับ
รดต่างกัน
แล้วแต่ละฤดู
ต่างกันยังไง อย่างสมมุติว่า
แต่ละช่วงด้วย
เห็ดใหม่ที่เอามาลงนะครับมันจะมีแต่ว่าเห็ดใหม่เราแกะคอหมดแล้ว
ครับ ครับ
เห็ดใหม่ที่เอามาลงเลยเนี่ยที่เชื้อเนี่ยอ่ะเราจะเห็นสีขาวใช่ไหมครับ
ครับ
นี่คือเชื้อเดินเต็มก้อน
อืม
แต่ก้อนจริงที่มาเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำตาลก็คือขี้เลื่อย และเชื้อมันจะมีแค่ตรงเนี้ย
ครับผม ครับ
มันจะค่อยๆเดิน ซึ่งแล้วมันจะมีเขาเรียกอะไรมีจุกของมันอยู่มีจุกของมันอยู่
อืม มีจุกมีจุก ครับ
นี่สำลียังอยู่อันนี้
อืม
นี่จะมีสำลีแบบนี้อยู่นะครับ
นี่
เวลารดน้ำเนี่ยเราก็ต้องรดที่พื้น ไม่ให้โดนนะ
ไม่ให้โดนนี่เลยใช่ไหมครับ
เพราะว่าถ้าโดนสำลีอ่ะเน่า
อืม
เชื้อมันก็จะไม่เดินนะครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นแต่พอเชื้อเดินปุ๊บก้อนขาวหมดแล้วปั๊บ เราไม่ต้องรดพื้นแล้ว เราก็ต้องมารดที่ก้อนรดหลังก้อน
ลด อ๋อให้เชื้อต้องเชื้อตรงนี้หมดก่อน
รดหลังก้อน ไม่ให้โดนสำลีอีก
อ๋อ ก็อ๋อ
ต้องให้ออกดอกก่อนนะ
อันนี้คือต้องลดมือเหรอครับหรือว่าต้อง
รดมือครับ
สปริงเกอร์ยังไม่เปิด
รดมือครับ คือนอกตอน จนเห็ดรุ่นแรกออกปุ๊บดันสำลีออกมา
ครับอ๋อสำลีนี้เรา
เก็บ
จะไม่เอาออก
ไม่เอาออกครับ
ต้องให้รอเห็ดออกเอง
จ นเห็ดมาดันออกมาเกิดออกมาเป็นแบบนี้
โน่นแหละอาเอ
นี่
พาไปดูที่พระแกรถพื้นแล้วโน่น
นี่ นี่มันจะเป็นออกมาเว้ยดันสำลีออกปุ๊บเราเก็บปุ๊บนี่
อืมนี่ก็ดันสำลีออก
มันก็จะเหลือแต่ อันนี้แหละ เหลือข้างใน
จะเป็นแบบนี้นะครับ
ซึ่งเห็ดรุ่นที่สองก็จะออกมาใช่ไหม
กลวงๆแบบนี้ ครับ
ทีเนี้ย เวลารดเนี่ย
อืม
ก็ต้องรดดอก
อืม
รดแรงไม่ได้อีก
ลดต้นลดดอกไหมฮะพี่
รดดอกรดต้นต้นไม่ต้องรด ถุยนะครับ
<laughs>
คือรดแรงไม่ได้รดแรงก็คือ
ลดแรงมันจะกินน้ำมัน
รดแรงมันจะกินน้ำมันถุย
<laughs>
ไอ้บ้า ดอกมันจะหลุด
อ๋อครับ
ดอกมันจะหลุดดอกมันจะช้ำ
ครับผม
อันนี้แค่วิธีรดน้ำนะ
ครับ
นี่หนูนี่มัน
นี่ แล้ว
อืมปลูกรายละเอียดเยอะนะครับผม
ออกดอก
รายละเอียดเยอะครับแล้ว
สำหรับคนที่สนใจ
วิธีเก็บ ก็แตกต่างกันอีก
อ่า อ่าโอ้โหละเอียดอ่อนมากนะครับ
เนี่ย สมมุตินี่ออกมามันออกมาเป็นดอกใช่ไหม
ครับผม
เวลาเก็บเนี่ยเราก็ต้องดึงตรง
ดึงตรงด้วย
เพราะว่าถ้าดึงหักอย่างเงี้ยไอตัวเนี้ยมันก็จะคา
ครับ
เนี่ยไอตัวสำลีมันก็จะคาอยู่
ครับ
ไอเห็ดรุ่นต่อไปมันก็จะไม่ออก
อืม
ต้องมาเดินเด็ดสำลีเด็ดไอตัวที่คาเงี้ยออกอีก
ครับ
เนี่ยมันกำลังต่อดอกนี่แบบนี้
อืมอ๋อนี่คือกำลังต่อดอกอย่างนี้
นี่แบบนี้ต่อดอกนี่
ขึ้นมาอย่างนี้ครับ นี่แบบนี้
พูดออกมา
นั่น
ขุดออกมาเหมือนไอ้นี่นะฮะ
นี่อันนี้ออกดอกใหญ่แล้วพรุ่งนี้อาเอก็จะเก็บแล้วนี่
อืม ครับอ๋อ เยอะเลยจริงๆนะครับ
เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการเก็บนะครับ
ขั้นตอนการเก็บนะครับตอนนี้มีถือ
ใช่เดี๋ยวเก็บไม่
ตะกร้า
ธรรมดานะเดี๋ยวจะพา
เป็นไงฮะ
นี่เห็นไหมเวลาเก็บนะครับ
นี่นะครับ
วิธีการเก็บนะครับ
เอาดู ครับผม
เราจะต้องช้อนขึ้นอย่างนี้
ช้อนขึ้นก่อนนิดนึง
แล้วก็ดึงปึ๊ด
นะครับ
คือถ้ากระชากลงนี้ไม่ได้
ครับ
ช้ำนะครับ แล้วก็วางใส่ตะกร้าแบบนี้
อ๋อ ครับ
นะครับ
นี่ได้แล้วหนึ่งดอก
ไปเดี๋ยวเราจะไปออกเก็บไปฝากแม่เต้ยจากกลินนะครับ
ครับผม
นี่เห็นไหม ดึง
ตอนขึ้นนิดนึงดึง
ปุ๊บเนี่ยมันจะง่ายขึ้นนะ
อ๋อมันจะง่ายเลยนะครับ
ใช่แต่ถ้าเป็นเห็ดใหม่นี่เนี่ยเป็นเห็ดใหม่ตัวนี้
อันนี้ เห็ดใหม่เหรอครับพี่
นี่อันนี้จะหนา
ไอ้ตรงโคนจะหนาหน่อยตรงนี้
เห็นไหม ตรงโคนจะหนา เราต้องดึงแบบนี้นะ ดึงทั้งก้อนแบบนี้
โอ้ดึงออกมาเลย
ดึง
ต้องสองมือ
ปุ๊บ ดึงออกมาเห็นปะ
อ๋อจุกมันก็จะมีติดมาด้วย
มันจะมีจุกคาออกมา
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราดึงแบบถ้าเราดึงกระชากออกมาเงี้ยไอ้ตัวนี้มันก็จะคาอยู่ในก้อนมันก็ต้องมัน
ไม่
มันจะเป็นลักษณะนี้เห็นไหม
อื
นี่คือมันคา
ม ครับ
เราก็ต้องมาเด็ดมันออกแบบนี้
อืมแบบนี้นี่เอง
ครับ
โอ้
ละเอียดครับละเอียด
ว่าแล้วนะครับทำไม ญาติผมปลูกเห็ดไม่ขึ้นเพราะว่ารายละเอียดมันเยอะต้องคนที่คลุกคลีจริงๆ
<laughs> รายละเอียดมันเยอะ ใช่
คนที่ผ่านประสบการณ์พวกนี้มาจริงๆนะฮะ
ผม พี่ใช้เวลา2 ปี
ครับ
ในการ ศึกษาไม่ศึกษาหรอกคือใช้วิธีการซึมซับ2
ครับ
ปี คือเรียนรู้ตั้งแต่การเริ่มอ่ะจากเริ่มการไอ้นี่ก่อนเนี่ยสมมุติว่าเราเก็บมางี้ใช่ไหม
ครับ ครับ
ก็ต้องนั่งตัดตรงนี้ออก
อืม
เพื่อแพ็คใส่ถุง
ครับ
ถุงละ1 โลอะไรเงี้ยคือนั่งตัดจนมาเป็นเก็บจนมากว่าจะแบบว่ากล้าที่จะลงทุนทำอะไรเงี้ยใช้เวลามา 2 ปี
อ๋อครับ อืม ต้องศึกษาพอสมควรนะฮะเราจะทำอะไรก็ต้องศึกษาให้ถ่องแท้ก่อน
ใช่ ถูกต้องครับ
นะครับ
ขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราจะเก็บ
โทรศัพท์นี้มันดีจริงๆขนาดที่มืดยังสว่างเลย เยี่ยม
อันนี้รีวิวโทรศัพท์เหรอ
<laughs> นี่นะครับโอ้โหสวยมาก
นี่ เห็นไหม ช่อเห็นไหม
โอ้โหสวยสวยครับพี่ อ่ะได้มาแล้ว แล้วจะเลือกไงครับพี่ว่าอันไหนเก็บได้เก็บไม่ได้อย่างเงี้ย
นี่ไงเราดูขนาดนะครับ เนี่ยอันนี้เก็บได้ยัง
อันนี้
เล็กไป
ได้ว่ายังได้อีก
อันนี้
นี่น่าจะได้มันดอกเต็ม
เนี่ย กำลังดีเห็นไหม
เต็มเปี่ยมเลย
อุ้ย
ครับ
นี่
นี่
ป๊าบ ป๊าบ
มืออาชีพเขาจะอย่างนี้นะนี่นะ ตอนนี้ต้องอยู่ด้านหลังถูกไหมพี่
มันเปียก ครับ
เพราะว่าอยู่ด้านหน้ามันจะเป็นยังไง มันไม่ถนัด
นะไม่ถนัดครับ
ครับผมมันจะต้องเป็นท่านี้นะครับ
เป็นท่านี้ครับและอย่าถือน้ำครับ
ออกมาก็ต้องถอยอย่างนี้
มันเปียกครับ
ครับผม ครับผม นี่ โอ้โหช่อใหญ่มาก โอ้เก็บง่ายนะครับชุดต่อไปก็เก็บง่ายแล้วใช่ไหมพี่
ใช่เนี่ยคือถ้าเราช้อนขึ้นปุ๊บเนี่ยมันก็จะเก็บง่ายขึ้นเห็นไหม
อืม
แล้วมันก็จะไม่ช้ำนี่ไง
ครับผม
มา
โอ
อันนี้
้
เอาฝากเต้ย
ขอบคุณครับพี่เอโอ้โหขอบคุณมากขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฝากเต้ยฝากเต้ยฝากเต้ยนะครับ ไป
ครับ มา ตอนนี้ก็
คือใครถ้าผ่านไปผ่านมาทางโพธารามนะครับผมแวะมา
พี่เอเชิญเลยนะครับผมตอนนี้พี่เอเชิญแล้วว่าใครที่แวะผ่านไปผ่านมานะครับทาง
หา ทานอาหารกันนะครับ
โพธารามนะครับผมคนงามบ้านโป่งนี่แหละนะครับก็
ถ้าไปไม่ถูกก็
เข้ามา ทักพี่เอมาได้
ใช่ทักเฟซมาได้ครับผมถ้าเออยู่นะ
ทักเฟซมาได้นะครับเดี๋ยวพี่เอจะบอกถ้าเออยู่
<laughs> ถ้าเออยู่
ถ้าไม่มีงาน
ถ้าไม่มีงานนะ
<laughs> ครับ โอ้โหนี่ก็แดดแรง
ครับ
สุดยอด
ก็จะร้อนๆหน่อย
ครับ
นะครับ
โอ้สวัสดีทั้ง 100กว่าท่าน
ก็เนี่ยภารกิจเช้าก็จะคือ
นี่นะครับผมก็เริ่มเก็บประมาณตีใช่พี่ตี 3
ตี 3ตี 2ตี 3อ่ะ
พี่เอบอกตี 2ตี 3ต้องเริ่มเก็บแล้วนะฮะ
เนี่ย สมมุติว่าเราเก็บมาเสร็จปุ๊บใช่ไหม
อ่ะเก็บมาแบบนี้
นี่คืออ่ะจะจำลองเหตุการณ์ตอนเช้าให้ดู
ครับ
ใช่ครับเราก็จะเก็บใส่ตะกร้าแบบนี้ใส่ตะกร้าปุ๊บแล้วเราก็จะมาอยู่ตรงนี้
แป๊บนึงนะฮะ อ่ะครับเก็บมาเสร็จอยู่งี้
เก็บเสร็จปุ๊บมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บขั้นตอนต่อไปก็คือการตัด
การตัดนะครับขั้นตอนต่อไปที่พี่เอต้องทำคือการตัด
ใช่ครับ
เราจะมาดู
ตัดเพื่ออะไร
วิธีการตัด ตัดเพื่ออะไรครับพี่ให้มีความสวยงาม
ตัดเพื่อเราจะแพ็คใส่ถุง
ถุงแบบนี้
เนี่ย
ถือมา
ถุงละ1 โล
ถุงละ1 โลนะครับ
1 กิโล เห็นไหมฮะมันจะมีตูดของมันอยู่เห็นไหม เนี่ยอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็จะตัด โชะ
ตัดแบบนี้เลยนะครับ
มันก็แยกไป เนี่ย
ชึบ
ฮะ
สวยมากเลยครับ
นี่ครับ นี่
หลายคนคงไม่เคยเห็นนะเนอะเห็ดที่แบบว่าออกจากโรงใหม่ๆส่วนใหญ่เราก็เห็นแต่อยู่ในถุงเรียบร้อยแล้ว
<laughs> ใช่ ครับ ใช่นี่ฮะ เราก็จะตัด
นี่ ชุบชับชุบชับนะครับแบบนี้
ออกเนี่ยฮะก็คือ
ตัดนี่ขาดแล้วชับชับ
ตอนเช้าเนี่ยสมมติตี 2ตี 3ตื่นขึ้นมาเนี่ยอันดับแรกคือเราเก็บก่อน
ครับ
เก็บเสร็จปุ๊บ อยู่ในตะกร้าปุ๊บเราก็จะมานั่งต้องมานั่งตัดแบบนี้
มานั่งตัดโอเค
ตัดเพื่ออะไรตัดเพื่อแพ็คใส่ถุงให้ส่งที่ตลาดเนี่ยนะปั๊บปั๊บ
ครับ
อะไรที่แบบอันไหนที่แบบว่ามันไม่ค่อยดีแล้วก็ดึงออกนะฮะ
ครับ บอกว่าเห็ดแบบ สวยมากเลยครับสวยมากจริงๆ
น่ากินไหม
ขาวจั๊วะครับนี่เต้ยว่าจะเอาไป
เต้ยเป็นคนเต้ยนี่แพ้ความขาวด้วย
ใช่ฮะว่า <laughs> แหมรู้ใจว่าจะเอาไปชุบแป้งทอดสักหน่อยนะครับเนี่ย
<laughs> เฮ้ยจะให้ดีผัดหรือต้มยำนะจะดี
ผัดใช่ไหมครับเดี๋ยวลองไปผัดดูสิ
ไปผัดน้ำมันก็ได้นะครับต้มยำก็ได้
คุณแม่ฉลาดเตรียมตัวเด้อ
<laughs>
ทำให้กินด้วยเด้อ
นี่นะครับเรียบร้อย
ชึบนี่เรียบร้อย
เสร็จแล้ว หลังจากนั้นเราก็แพ็ค
มาดูวิธีการแพ็คกันต่อนะครับ
ใส่ถุงไม่ยากครับก็คือเราเปิดถุงนี่แหละ แล้วก็หยิบใส่
ครับ
ก็เรียงให้ดีนิดนึง
ให้สวยงาม
เรียงให้มันดูแบบสวยงาม
ครับแบบนี้
เวลาเราขายเราอะไรเงี้ย
ครับ
นะครับ
นี่เวลาเขามารับนี่เราขายเขาโลเท่าไหร่ครับพี่เอ
แล้วแต่บางวัน ซึ่งราคาเห็ดราคาผักมันจะไม่นิ่งมันจะขึ้นลงทุกวันครับไม่มีแบบว่าตายตัว
อ๋อราคาไม่นิ่ง อืม ครับ
แล้วแต่จังหวะ
สำหรับคนที่
ก็ถึงบอกว่าเกษตรกรไทยอ่ะ
ครับ
มันเขาไม่ใช่ผู้กำหนดราคาไง
ครับใช่ใช่ใช่
เรา ก็คือพอเรามาเป็นเกษตรกรปุ๊บเราก็เริ่มเข้าใจว่าอ๋อจะถามว่าทุกวันนี้ที่ทำเนี่ยมันก็โอเคตรงที่ว่า เรามีหลายหน้าที่
ครับ
หน้าที่หนึ่งเราก็เป็นเกษตรกรอีกหน้าที่หนึ่งเราก็เป็นศิลปินแล้วแต่ว่าณเวลานั้นเราต้องทำอะไรนะฮะ
ครับ ครับครับ
ส่วนไก่อยากพาไปดูไก่แต่ว่าไก่อยู่อีกบ้านหนึ่ง
อืม
ไก่อยู่อีกบ้านหนึ่ง
ครับ
เลี้ยงไก่ไว้ ไก่ไข่เวลาเราไม่ต้องซื้อกินไงไม่ต้องซื้ออย่างเนี้ย
อืมไก่ไข่แบบนี้
ไก่เนื้อเงี้ยคือไอ้ที่หลุดมาแล้วก็
ครับ
เราก็ปล่อยมันมันก็ไข่อยู่ตามเนี้ย
อืม ครับ
แล้วมันก็โอเคอ่ะ ไอ้ที่เลี้ยงไว้มันขายมันก็อีกเรื่องนึงอันนี้เอาก็เลี้ยงไว้กินอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ
เรียบร้อย
นี่
แพ็คไป
จะแพ็คแบบนี้นะครับผมแน่นเอียดกันเลยทีเดียว
ใช่ ก็จะเละๆนิดนึง
ครับสวยงามสวยงาม
<laughs>
คุณแม่หนำใจแล้วล่ะ ซื้อปลาไปนึ่งด้วยเนาะ
เออใช่ใช่ใช่นึ่งเห็ดนึ่ง
นี่ อร่อยอร่อยเลยทีเดียว
เด็ดดวง มันเท่าตรงนึ่งเนาะ
แมนต้องหนึ่งเลย
เออ
เอาพี่น้องไอเอ คนอีสานบ้านเฮานะครับ
ก็สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องปองป่าย
ครับ
นะครับผม
ครับโอ้ลาว
อัน
ลงทีพี่น้อง
วันที่อย่างวะ27 เมษา
27 เมษา
ไปพ้อกันอยู่ร้อยเอ็ด
อยู่ ร้อยเอ็ดครับผม
งานอันไม่ม่วนซื่น
ไม่มวนซืนครับผมมา
ไม่ม่วนซื่นนะครับผม
ครับผมอย่าลืมเด้อพี่น้อง
ไปพ้อกันเด้อเอกับเต้ยกับไปน้ำเด้อนี่เจ้าของ
ครับ เจ้าของโรงเห็ดนะครับนี่นะครับผมเจ๊เสื้อเขียวเนี่ยนะฮะ
เห็ด
อันนี้ลูกจ้างครับเจ๊เสื้อแดง
ไปดูมันม่วงเหามันแล้ว
เรียบร้อยครับ
ครับผมนี่นะครับผมขอบคุณพี่เอด้วยนะครับที่วันนี้
ครับ ทำพิธีมอบ
มอบเห็ด
อ่ะเอา
กับเรา สุดยอดมาก
นะครับ
นี่
นะครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากๆเลยครับ
นี่ เจ๊เวียงมอบเห็ดให้ลุงเต้ย
โอ้มันไม่ได้
คือ
แกง
กลับมา
เอ้าคือเป็นแนวนั้น
ไม่ได้
นี่นะครับผมขอบคุณเจ๊เวียงด้วยนะคร
ครับ
ับขอบคุณเจ๊เวียงด้วยนี่
นี่ นะครับ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามไลฟ์สดนะครับผมฝากผลงานของพวกเราไว้ด้วยกับศิลปินยุ้งข้าวเรคคอร์ดแล้วก็คอนเสิร์ตดีๆนะครับผมไมม่วนซื่อเร็วๆนี้
ครับ
27 เมษายนจังหวัดแรกที่จังหวัด
101 ครับ
101นะครับผมฝากกันด้วยนะใครอยู่ใกล้ก็ไปเชียร์กันให้กำลังใจกันนะครับผมั
ครับ คร บ
เอเต้ยจักริน
ครับผมแล้วก็มีศิลปินอีกมากมายหลายคนเลยนะครับที่
จริงๆใช่นะครับ
รอมอบความสุขอยู่นะครับผมวันนี้แล้วก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับพรุ่งนี้ที่ราชบุรีตัวเองก็มีแสดงนะครับที่ไหนนะ
ใช่ครับผม ครับ ใช่ พี่ไม่อยู่
พี่ไม่อยู่
ไม่ว่างผมไม่ว่าง
<laughs> นึกว่าจะไปให้กำลังใจ <laughs> นะครับผม
ครับ
29เจอกันที่นี่นะครับราชบุรีแล้วก็ 30เจอกันที่ระนองกับน้องนัทไม้สาพี่เอฝากงานนิดนึงครับ
ใช่ครับ ก็วันที่1วันที่2ที่3นะครับผมที่จังหวัดเชียงใหม่
ครับ ครับ
เมษานะครับผมแล้ว
ไปกับใครพี่
ไปกับน้องอนันต์นะครับผมแล้วก็วันที่5นะครับที่วัดมะเกลือกทม
ครับ 5 เมษา วัดมะเกลือกทม
แล้วก็วันที่ 6พระป่าบ้านเต้ย
วันที่6 พระป่าบ้านเต้ยพี่เอก็จะไปนะครับผม
เดี๋ยวเจอกัน ครับผม
ก็ไปด้วยกันนี่แหละนะฮะ
ครับผม
ก็ขอบคุณพี่เอด้วยที่
ฝากแฟนคลับเต้ยจักรินด้วยนะครับผม
ครับ ไปคล้องมาลายกันเยอะๆ
<laughs>
<laughs> เราตรงๆ
โอเคครับผมเจอกันนะ
ครับ โอเคครับบ๊ายบายสวัสดีคร
บ๊ายบายไปัพิงบ๊ายบายลูกบ๊ายบายบ๊ายบายนั่นไง
บ